อะไรไปตลาดมาสวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้มาเจอกันอีกแล้วไม่ได้ของอร่อยมาอีกแล้วครับผม คุณฉันอยากกินเมี่ยงปลาทู จัดปลาทูมา2 4ตัวครับผม วันนี้จัดปลาทูมา4ตัวขนมจีน1ถุง เดี๋ยวค่อยฉันจะเก็บผักก่อนนี่กินกับผักอันนี้แล้วก็ ขี้วัวนี่ไม่รู้ว่าภาษากลางเขาเรียกผักอะไรนะครับผม กับนี้แล้วก็ผักกาดด้วยนะครับผมเดี๋ยวเก็บผักก่อนเตรียมเครื่อง นี่เครื่องครับผมดูเครื่องก่อน ปรุงก่อนนี่มีเกลือชูรสครับผมน้ำตาลปี๊บมะนาวน้ำปลาน้ำมันนะครับผมแล้วก็พริก กระเทียมอันนี้ก็ผัก เก็บผักมาแล้วต้นหอมผักชีด้วยนะครับผม มาเดี๋ยวคนละชั้น ทอดปลาทูก่อนแล้วค่อยๆมาทำน้ำจิ้มนะครับผมเอาละครับผม เดี๋ยวคนละชั้นจะวางกระทะลงก่อนนะครับเอาไฟแรงไฟแรงโอ้โหทำใส่น้ำมันลงไป เดี๋ยวทอดปลาทูก่อนนะทุกท่านไหน ทอดปลาทูเสร็จเราค่อยทำน้ำจิ้มนะครับผม แตกครับผม <laughs> น้ำมันมันร้อนเกินไปครับท่านนะ ใส่เบาๆครับผม โอ้โห น่าจะเดี๋ยวท่านนะ มาออกก่อนนะครับผม แต่มันชอบแตกนะปลาทูนี่นะ <laughs> ดูทอด เอาละ เดี๋ยวทำน้ำจิ้มก่อนนะครับผม เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ครับผมเดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวพ่อให้ เดี๋ยวค่อยกิน ผงนัว ทำเป็นเปรี้ยวหวานนะครับนี่ ท่านไหน ใส่น้ำก่อนนะครับผม ใส่น้ำลงไปนิดหน่อย ง่ายเลยครับผม เอาละ ก็ใส่ลงไป โอ้ชิมแล้วครับผมคำเดียวหมดแล้ว <laughs> เดี๋ยวก่อนครับ กินก่อนนะครับ <laughs> สุกี้ หิวข้าวแล้วเดี๋ยวก่อนนะลุงเนอะ สักครู่เดียว มาครับผม <coughs> เนี่ยกัด ช้อนนี่เดี๋ยวเอา เดี๋ยวก่อนนะครับผมให้น้องแมวก่อนไม่ได้กินอะโคตรชัน กินหมดไหมเราอะ หมูกระทะไปไหนเอา กินเลยครับโอ้โหปลาทูนี่ของอร่อยเลยเนี่ย ขนมจีนวันนี้โคตรชัน เอามาเส้นเล็กนะครับผมมันไม่มีเส้นใหญ่ครับทุกท่านไหน น้ำจิ้ม หมดอีลำเดือคุณผู้ชม ทุกท่านเลย เมี่ยงปลาทูนี่นะ มันขึ้นอยู่กับน้ำจิ้มมันนะครับผมอร่อยไม่อร่อยนะทุกท่านเลยถ้าน้ำจิ้มอร่อยก็คืออร่อยเลยล่ะครับผม อันนี้ตากล้องหนึ่งตัวลูกบ่าวหนึ่งตัวแล้วก็แม่ตากล้องด้วยนะครับผมคนละตัวนะครับคนละฉันกินหนึ่งตัวนะครับทุกท่านเลย แบ่งกัน4 คน 4 ตัว หมูกระทะไปไหนเนี่ยลูก ทำไมไม่เห็นหมูกระทะเลย เห็นแต่ซุกี้เอากินให้หมดนะ บริษัทก็กินหนึ่งตัวอร่อยอร่อยครับผม โอ้ จิ้ม มาตา ไปกินกับพ่อเหรอ กินได้ไหม ไม่เอาเหรอ คำนี้อร่อย เอาลูกไข่ ล่ะ ล่ะ อร่อยมากครับผม น้ำจิ้มเผ็ด สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชม ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวฉานด้วยนะครับ สวัสดีครับ